กลับมากับ Case ราคาคุ้มค่าอีกหนึ่งตัวนะครับ จากแบรนด์ Antec ตระกูล NX ที่เรารีวิวไปบ่อยมากๆแล้วนะครับ ตัวนี้คือ NX 270 กับราคาค่าตัวประมาณ 1,000 ต้นๆนะครับคอนเซปต์ของตระกูล NX เนี่ยก็คือเขาสามารถทำให้หน้าตาของ Product เนี่ยดูดีได้ในขณะที่ราคาเนี่ยมันยังไม่แพงนะครับ ตัวนี้เช่นกันนะครับ 270 มีพัดลมมาให้ด้านหน้านะครับ เป็นพัดลม ARGB นะครับ ใช้เอฟเฟกของตัวเขาก็ได้ หรือว่าใช้เอฟเฟก sync เข้าเมนบอร์ดก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับ Form Factor ของเคสตัวนี้นะครับ ยังคงเป็นแบบ Mid Tower นะครับ นั่นหมายความว่าก็จะใส่พวกเมนบอร์ดขนาดมาตรฐานหรือว่า ATX ได้อยู่นะครับ แต่ว่าหน้าตาตัวนี้ก็จะเห็นว่าถ้าคุณมองข้างก็จะรู้สึกว่ามันสั้นกว่า Mid Tower ปกติอยู่เล็กน้อยนะครับ โดยที่ Dimension ตัวนี้ความลึกอยู่ที่ 312 ความกว้างอยู่ที่ 217 แล้วก็ความสูงที่ 461 มิลลิเมตรนะครับ พูดง่ายๆ มันก็เป็น Mid Tower แบบค่อนข้าง compact นั่นแหละ ดีไซน์ด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นว่าเรียกว่ายังไงเดียมันเหมือนกับ Diamond Cut หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมว่าทรงเนี่ยมันจะทำให้ดูเป็นเหลี่ยมๆ เหมือนคล้ายๆเพชรอะไรอย่างนั้นนะครับ ตะแกรงเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณด้านบน 2 อันนี้นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้มันก็จะมีอยู่แค่ครึ่งช่องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพัดลมเนี่ยจะดูดอากาศได้เต็มที่แค่ 2 ใบตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็อาจจะดูดได้แค่บริเวณช่องนี้นะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่เขาให้พัดลมมาแค่ 2 ตัวตรงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดฝาหน้าให้ดูข้างในมีอะไรบ้าง พื้นที่การติดตั้งพัดลมตรงนี้นะครับ สามารถติดตั้ง 120มิลลิเมตรก็ได้ 3 ตัว หรือว่า 140มิลลิเมตรก็ได้ 3 ตัวเช่นเดียวกันนะครับ กับเคสงบประมาณแค่นี้ทำได้แบบนี้ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ ส่วนการติดตั้งเนี่ยคุณก็สามารถติดตั้งตามรูสไลด์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ฝาหน้านี่ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มี dust filter อะไรมามากมายนะครับ ก็คล้ายๆเป็น dust filter แบบหยาบในตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องฝุ่นก็น่าจะมีลอดเข้าไปได้บ้างเหมือนกันนะครับ แต่ผมแนะนำว่าพัดลมตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นพัดลม ARGB ให้มาแล้ว 2 ตัว ซึ่งเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ มันก็ถือว่าดูดีนะครับ ยกเว้นว่าคุณอาจจะย้ายตรงนี้ไปไว้ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน เพราะว่าด้านบนเนี่ยใส่ 120มิลลิเมตรได้ 2 ตัว และตรงนี้คุณก็ซื้อใหม่มา 3 ตัวได้เลย ดูด้านบนกันนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่ของตัวนี้มันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าตัวเคสเนี่ยมันไม่ได้ลึกเท่าเคสปกตินะครับ ตรงนี้สไลด์ dust filter ออกคุณจะเห็นว่าภายในสามารถติดตั้งพัดลมได้ 2 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นขนาด 120มิลลิเมตรนะครับ คุณสามารถย้ายด้านหน้ามาไว้ตรงนี้ก็ได้นะฮะ ส่วน I/O ต่างๆนะครับ ก็ตามมาตรฐานของเคสสมัยใหม่ ประกอบไปด้วยช่องหูฟัง 3.5 ไมโครโฟน 3.5 USB ธรรมดา USB Super Speed Control LED นะครับ แล้วก็ปุ่ม Reset สุดท้ายเป็นปุ่ม Power ขนาดใหญ่ครับ ส่วนฝาข้างนี่เป็น Temper Glass นะครับ การถอดเนี่ยน็อต 4 ตัวตรงนี้นะครับ แต่ระวังมันจะร่วงลงมานะ เพราะว่า Temper Glass ตัวนี้ก็ตามราคาของเคสเขานะครับ ไม่ได้หนาสักเท่าไหร่ ถ้าโดนอะไรโป๊ะหนึ่งก็อาจจะแตกได้ เพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ด้วยนะครับ การรมดำเป็นยังไง ก็จะเห็นว่ามีการรมดำประมาณ 10-20%นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟ RGB ภายในเนี่ยสว่างมาทิ่มตานะฮะ แต่ก็ยังคงเห็นความสวยงามของอุปกรณ์ภายในเคสได้ดีอยู่นะครับ มาดูภายในของตัวเคสกันต่อนะครับ จะเห็นว่า ตรงนี้นะครับก็ยังคงสามารถติดตั้งบอร์ด ATX มาตรฐานได้นะครับ โดยที่ clearance อื่นๆเนี่ยการ์ดจอใส่ได้สูงที่ประมาณ 270มิลลิเมตรนะครับ CPU cooler ใส่ได้สูงสุดประมาณ 160มิลลิเมตรนะครับ ส่วน power supply ด้านล่างเนี่ยครับได้ประมาณ 160มิลลิเมตรถ้ามี hard disk cage นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะว่า cut out แต่ละส่วนเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้นะครับก็จะรู้สึกว่ามันมีการลบคมมาแล้วนะแต่ก็ยังมีความคมอยู่เล็กน้อยนะครับ เวลาประกอบก็ระวังบาดมือนิดนึงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้คมอะไรขนาดที่แบบได้เลือดหรอกฮะเพียงแค่จะเจ็บเล็ก ๆ เฉยๆนะครับ ส่วนช่องคัตเอาท์ต่างๆ ก็จัดมาให้ครบนะครับ ทุกช่องทั้งตัว CPU power ตัว 24 pin หรือว่าไฟการ์ดจอแล้วก็ไฟ SATA ต่างๆ ตรงนี้ได้หมด clearance ตรงบริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็จัดว่ามีมาพอสมควรนะครับ ยังคงสามารถยึดพวกหม้อน้ำอะไรต่างๆ ได้ ถ้าเป็นขนาดมาตรฐานนะ ส่วนด้านหลังตัวเคสนะครับก็จะเห็นว่าวัสดุส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเหล็กแผ่นรีดเย็นนะครับ ความแข็งแรงก็ตามราคาเขานะครับ จากที่จับเนี่ยมันก็มีการยวบได้บ้างเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ตั้งพัดลม 120มิลลิเมตร1ตัวนะครับ มีมาให้แล้วเป็นพัดลมสีดำธรรมดานะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น RGB ก็แล้วแต่นะครับ สามารถขันออกตามรูสไลด์ตรงนี้ได้เลยนะครับ expansion slot 7 ช่องบวกอีก 2 ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะติดตั้งเพื่อโชว์ sink การ์ดจออะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เคสราคาพันต้นๆก็สามารถทำได้แล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ย3,000 4,000 ถึงทำได้ เดี๋ยวนี้คุ้มค่ากว่าเดิมเยอะนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคุณก็ต้องไปหาไอ้พวก riser cable อะไรมาอยู่ดีนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่าบางที riser cable มันอาจจะไม่ได้เสถียร 100%แต่ถ้าคุณโชคดีก็อาจจะใช้งานได้เลยนะครับ ด้านล่างเป็นพื้นที่การติดตั้ง power supply ซึ่งต้องเอาเข้าจากด้านข้างครับ ส่วนฝาด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็น thumb screw ปลดออกมาได้ตามมาตรฐานเลยต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า thumb screw ตัวนี้มันไม่ได้คาไว้ ถ้าทำตกก็คืออาจจะหายได้นะฮะอ่ะสไลด์ออกมาให้ดูนะครับ ฝาเนี่ยต้องตินิดนึงนะครับ ค่อนข้างจะบางนะ อย่างที่เห็นเลยเนี่ยมันบางแบบเรียกง่ายๆว่าแบบยวบมากๆ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกก็ตามราคาของตัวเคสเขานะครับ ไม่ได้มีวัสดุกันเสียงอะไรมาอยู่แล้วนะ ภายในนะครับ clearance ก็ไม่ได้มีมากนะครับ สามารถซุกพวกสายไฟได้ตามไอ้รูพวกนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็อาจจะต้องหาทางจัดไว้ด้านล่างสักหน่อยนะ แล้วก็ power supply นะครับ ก็กองออกมาตรงนี้สายไฟร้อยไปตามช่องได้เลยนะครับ SSD 2.5 ติดตั้งตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้ได้อีก 1 แล้วก็ hard disk 3.5 อีก 1 นะครับ ถ้าคุณอยากใส่ power supply ที่มันใหญ่กว่า 160 กว่ามิลลิเมตรเนี่ย คุณก็ต้องถอดอันนี้ออก แล้วทีเนี้ยก็มีพื้นที่ไม่จำกัดละ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่การใช้งานของคุณนะครับ ว่าคุณต้องการจะติดตั้งอะไรตรงไหนบ้างนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ภายใต้นี้ครับก็จะเห็นว่าสามารถติดตั้งพัดลมได้เหมือนกันนะ ถ้าคุณอยากจะวาง เคสตัวนี้ในราคา 1,000 ต้นๆเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรให้ตินะครับ นอกจากเรื่องงานประกอบที่เอาจริงๆเราก็คาดหวังได้ไม่มากอยู่แล้วนะครับสำหรับงบประมาณแบบนี้นะครับ แต่ว่าจุดให้ชมเนี่ยมันก็มีอยู่หลายจุดนะครับ ตั้งแต่การติดตั้งพัดลมด้านหน้าที่ทำได้เยอะนะครับ ด้านล่างตรงบริเวณระหว่าง power supply กับ main board ก็สามารถติดได้ถ้าอยากจะให้สวยอยากจะให้มี flow ของเคสที่มากขึ้นนะครับ ด้านหลังแล้วก็ด้านบนอีก 2 ตัว ตรงนี้ก็อาจจะติดตั้งไม่ได้เยอะเหมือนพวกเคสที่มันลึกกว่านี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่าสำหรับคนที่อุปกรณ์ไม่เยอะเน้นเป็น air cooling ไม่ใช่ water cooling เนี่ยเคสตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ให้คุณได้เป็นอย่างดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นหน้าตาคุณจะชอบหรือเปล่า ผมก็แนะนำให้ไปดูหน้าร้านอยู่ดีนะครับ เพราะว่าตระกูล NX เนี่ยงบประมาณมันใกล้เคียงกันหมดนะครับพันต้นๆพันกลางๆพันปลายๆนะครับ แต่ว่า ฟีเจอร์หน้าตาเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าไอ้ตรงบริเวณกรอบด้านหน้าเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควร ส่วนที่เหลือก็จะคล้ายๆกันนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองไปดูหน้าร้านเอาละกัน